พาบินตรงจากไทยไปเที่ยวเซนไดกัน 5 วัน 4 คืน มาดูกันว่าเที่ยวญี่ปุ่นโซนนี้มีอะไรให้เที่ยวกันบ้าง ทริปนี้เรานั่งรถสาธารณะเที่ยวทั้งหมดเลยไม่ได้เช่ารถขับนะ บรรยากาศในคลิปคือเราเพิ่งเที่ยวเมื่อเดือนธันวาคมปี 2025 นี้เอง วันแรกเริ่มด้วยการไปเช็คอินที่สนามบินดอนเมือง เราจะบินกับสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ไฟลต์นี้จะใช้เครื่อง Airbus A330-300 จัดที่นั่งแบบ 242 ลำใหญ่นั่งสบาย มี 4 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ บินดึกถึงเช้าเที่ยวต่อได้เลย เขาเพิ่งเปิดเส้นทางบินใหม่และตอนนี้เป็นสายการบินเดียวที่บินตรงจากกรุงเทพไปเซนไดด้วย ทริปนี้เรานอนในเซนไดทั้งหมด 4 คืน แล้วก็จะนั่งรถไฟออกไปเที่ยวเมืองข้างๆกัน โดยเราจะใช้ IC Card จ่ายค่าโดยสารเป็นหลัก เซนไดเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในภูมิภาคโทโฮคุ ถ้ามาทั้งทีอยากเที่ยวหลายๆจังหวัดในภูมิภาคนี้จัด JR Pass ใน Klook เลยคุ้ม วันแรกเรามาถึงในตัวเมืองเซนไดเที่ยงๆเราก็แวะมาตลาดอาซาอิชิมาร์เก็ตกันก่อน เป็นตลาดปลาใจกลางเมืองเซนได มีทั้งซูชิซาชิมิแล้วก็ของสดของซีฟู้ดต่างๆเพียบ เสร็จแล้วเราก็นั่งรถเมล์จากเซนได Station เนี่ยไปเที่ยวศาลเจ้าโอซากิฮาชิมัง Shrine เป็นหนึ่งในสมบัติทางวัฒนธรรมที่สำคัญของญี่ปุ่น มีอายุยาวนานกว่า 400 ปี ช่วงเย็นเราก็กลับเข้าเมืองมาทานลิ้นวัวย่างร้านดัง ลิ้นวัวชิ้นหนาๆย่างมาบนเตาถ่านหอมๆ เป็นหนึ่งในเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะ ถ้ามาเซนไดต้องลองชิม วันที่ 2 เราแนะนำให้นั่งรถไฟออกนอกเมืองไปเที่ยวที่หมู่บ้าน Ginzan Onsen นั่งรถไฟมาลงสถานีโออิชิดะและก็ต่อรถบัสเข้าหมู่บ้าน เราไปช่วงต้นเดือนธันวาคม 2025 นะคะ ไปถึงเนี่ยหิมะตกพอดี ยิ่งทำให้บรรยากาศหมู่บ้านเนี่ยดูสวยชวนฝันอย่างกับหลุดออกมาจากอนิเมะญี่ปุ่นเลย บริเวณท้ายหมู่บ้านจะมีน้ำตกแบบนี้ด้วยนะ อย่าลืมเดินเข้าไปดู และยังมีคาเฟ่ให้เข้าไปนั่งชิลนั่งหลบหนาว เราสั่งพวกกาแฟช็อกโกแลตร้อนแล้วก็พุดดิ้งมาทานอร่อยดีเลย แล้วก็ยังมีพวกขนมพวกของกินเล่นให้ซื้อทาน แล้วก็มีร้านอาหารให้เข้าไปนั่งทานด้วยนะ แนะนำต้องลองเนื้อยามังกาตะเราว่าอร่อยมาก และช่วงตอนเย็นประมาณ 4-5 โมงเนี่ยทางหมู่บ้านก็จะเปิดไฟแบบนี้ดูสวยโรแมนติกดีเลย วันถัดไปมาเที่ยวหมู่บ้านซาโอ Fox Village กัน ที่นี่ค่าเข้าคนละ 1,500 เยนรับเฉพาะเงินสดนะ ข้างในไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากเน้นมาเดินชมน้อนจิ้งจอกอย่างใกล้ชิด และขากลับจากหมู่บ้านจิ้งจอกนะ แนะนำมาเดินเที่ยวปราสาทชิโรอิชิกันสักหน่อย ที่นี่เดินไม่ไกลจากสถานีรถไฟ JR ชิโรอิชินะ ถ้ามาช่วงซากุระเนี่ยน่าจะสวยมาก ช่วงเย็นกลับเข้าเมืองเซนไดเราก็ไปเดินช้อปปิ้งกันต่อที่ถนนคนเดิน ที่นี่มีของให้ช็อปทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนม local brand street brand และคนไม่แน่นเท่าเมืองอื่นๆนะเดินดูของสบาย วันรุ่งขึ้นนะเราจะไปเที่ยวเกาะแมวกัน นั่งรถไฟจากเซนไดไปต่อเรือแล้วก็ข้ามไปที่เกาะ ค่าเรือไปกลับ 2,500 เยนจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นนะ บนเกาะจะค่อนข้างเงียบนะ ไม่ได้มีที่ให้ช้อปปิ้งหรือว่าร้านค้าอะไรมาก จะมี1คาเฟ่และน้องแมวอีกเกือบ100ตัวแบบเนี้ยเหมาะกับทาสแมวที่อยากจะมาเล่นกับน้องแมวจริงๆ วันที่ 5 เนี่ยก็ถึงวันกลับแล้วทุกคน เราก็บินกลับกับสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ใครสนใจอยากตามรอยไปเที่ยวเซนไดและเมืองอื่นๆในภูมิภาคโทโฮคุบ้างเนี่ยแนะนำบินตรงกับไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์สะดวกที่สุดแล้ว และราคาดีมากบอกเลยว่าคุ้ม